ก็ยังก็ยังก็ยัง
จากจอของน้อง
โอ้โห
โอ้โหควัน
ดูจากจอของน้อง
โอ้โหควันดูดิ
ควันดูดิ
ไม่ได้คันนี้คุ้มไม่ลง
เครื่องขนาดนี้อ๋อได้นะได้นะ
ได้แล้วได้แล้ว
ขยับแล้วขยับแล้ว
ขยมเออขยม
ไปพานี่ใช่ละพานี่ใช่ละ
ไม่ยอมไม่ยอมไปให้ได้
เนี่ยเครื่องมันได้พลังกับแบบนี้ โอเค พี่เราไปก่อน
ของเราอยู่ข้างหลังไง
คันเดียวพี่คัน
คันเดียวนะ ไม่แค่กดชวัน
เฮ้ยอันนี้น่ารักคุ้มไหมเราเนี่ย
จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
เหี้ย
ก็กันเขาเอาคือเหมือนกับเอาทีละคันน่ะ
ทีละคัน ให้รถโฟไปก่อน
ใช่ใช่
มีฟง
เก็บแล้วจ้า
ฉันไว้เก็บภาพมาก
เออดู
พี่โยตื่นหรอก
เออ
อันนี้ไม่ต้องใช้ ไม่ใช้ลากไม่ต้องลากเนาะ
เนาะ
เกียร์เดียเกียร์เดียเกียร์เกียร์เกียร์เดียเกียร์เดีย อืม ก้อนไหนเนี่ย
เดี๋ยวคนที่อยู่ข้างๆหัวเจียว
ท้องขอบท้อง เห็นเห็นเสื้อแดงข้างหลังนะคะเดี๋ยวจะเอาไปให้ดู
อ๋อนี่ไปแนวแนวเส้นใหม่
ไปอีกทางนึง ไม่ลงรอยเพื่อน ไม่ไม่รอดเหมือนกันค่ะเพื่อนต้องช่วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ของเราคำขวา
อันนี้เมื่อกี้ลักคู่หมอนหมอนเนี่ย
โควิดมาก่อนเราจะได้รับเพื่อน
คู่ไม่รอนี่ โอ้ อันนี้มาติอยู่
ติดอีกแล้วเขาติดอีกคันหนึ่งนะ
ติดตรงนี้เยอะเนี่ยขวดน้ำในกล่อง
อ่าใช่กล่องโฟมข้าว
ใช่
ทิ้งสัญ
คันนี้ก็คุ้งไม่รอแน่ๆเลย
ฮะ
คันนี้ก็คุ้งไม่รอ
เออดึงละดึงละ
ควันขึ้นนะ เห็นไหม
เอ้ยอะไรอะ
เอ้ยมาเนี่ยพอโอ้เจ้าโจ้เจ้า
พี่พี่ เนี่ยจะสไลด์ข้างหน้าเนี่ยผม เตรียมตัวนะฮะ
โอ้ถ่ายถ่ายกันใหญ่ พอแล้ว
ผ่านมาแล้ว